สวัสดีครับผม อัปเดตครับบ้านเชอรี่นะครับผม พรุ่งนี้ก็จะได้มุงแล้วครับ มุงหลังคานะครับ วัสดุก็ไม่ใช่ของแพงมากครับผม ต้นทุนน้อยทำน้อยนะครับผม ทำตามต้นทุนครับ แต่ก็ยังไม่พอนะครับผม ค่าแรงช่างก็ยังไม่พอนะครับผม ก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ผลไม้นะครับผม ก็ไปดู พรุ่งนี้จะเข้าไลฟ์ตอนเย็นในบ้านเลยนะครับผม จะไปดูเชอรี่กันครับ ถังน้ำครับ ผลไม้ค้างอยู่เมื่อวานนะครับผม วัน 30 ตะกร้าเหลือ 26 ตะกร้า ไม่ได้ไลฟ์นะครับ วันนี้ก็ให้น้องกินไปเลยครับ ก็ควาญก็ได้พักบ้าง คือมันไลฟ์ตอนบ่าย โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่รู้เป็นไร มันเด้งบ่อย แล้วก็หน้าจอนะมืด แทบจะไม่เห็นอะไรเลย สายตาจ้องอยู่นั่นแหละครับ เดี๋ยวจากนู่นมานี่ก็ไม่ไกลหรอกครับ แต่ว่ามันไม่มีบ้านไม่มีไฟ ที่จะไลฟ์กลางคืนไม่ได้ ต้องครับผม เดี๋ยวให้น้องทานไปเลยนะครับ สำหรับส่วนที่เหลือเมื่อวานนะครับผม พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับ ได้ไลฟ์ตอน 5 โมงเย็นถึง 2-3 ทุ่มก็ เชอรี่ มาเร็ว เชอรี่ มานี่ก่อนสิ